ครับ ช่วงไม่เลือกงานไม่ยากจนอีกแล้วครับ หลังจากส่งน้ำแข็งเช้าครับ สายๆมาก็มารับจ้างแบกเสาลงหลุมครับผม นี่แหละครับ ชีวิตลูกจ้างครับ บ่เลือกงานบ่ยากจนเด้อพี่น้องเอ้ย นี่ครับ รับจ้างเอาเสาลงหลุมทั่วราทั่วราชอาณาจักร นี่ครับ ค่าจ้างก็บ่แพงหรอกครับบ่เอาหลายครับ คิดเจ้าของที่เพิ่นเบียร์สองขวดดอกครับผม นี่แหละครับ เอาเสาลงหลุมให้เพิ่น บ่เลือกงานบ่ยากจนเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณครับที่ติดตามชม